สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลย ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคมที่ถึงนี้นะครับ ทาง Fusion Market เตรียมจัดงานสัมมนาออนไลน์นะครับ เฉพาะลูกค้าของทาง Fusion Market ในหัวข้อทองคำและสกุลเงินที่นักลงทุนจะต้องรู้นะครับ ในส่วนของการรายงานข่าวสารในช่วงบ่ายวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากทาง Fusion Markets เข้าตลาดทุกออเดอร์มั่นใจทุกการเทรดไปกับ Fusion Markets ครับ สถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนักทุนโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างทรงตัวนะครับจะเยื้องมาทาง Risk Off สักนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นตัวของสกุลเงินเยนและ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง หลายๆท่านเกิดความสงสัยนะครับว่าเอ๊ะคุณเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆตลาดเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงทั้งหมดเลย เท่าที่ดูการเคลื่อนไหวนะครับจากในส่วนของตัวตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยก็พบว่ามีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปเหมือนกันครับช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของตัวข่าวสารสำนักข่าว Forex Live รายงานว่าตลาดตอนนี้กำลังค่อนข้างวิตกกังวลเกี่ยวกับนะครับปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทะเลจีนใต้ครับผมที่ทะเลจีนใต้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะมีเรือรบนะฮะของหลายๆประเทศนะครับแล่นอยู่แล้วล่าสุดทางการจีนเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศไว้แล้วเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมีการนะครับผมทดสอบฝึกการใช้ยุทธวิธีทางการทหารต่างๆที่แถบทะเลจีนใต้ครับนักทุนหลายท่านก็เลยเกิดความวิตกกังวลนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเรือรบของชาติอื่นก็ยังอยู่แล้วทางฝั่งของจีนก็จะไปทำการซ้อมรบแถวนั้นแล้วมันจะเกิดปัญหาความขัดแย้งกันหรือไม่โดยเฉพาะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของจีน อย่างไรก็แล้วแต่ครับประเด็นนี้ยังคงเป็นปัจจัยเพียงระยะสั้นๆนะครับที่เข้ามากดดันสภาวะตลาดครับนักลงทุนเพราะว่ายังไม่ได้มีการรายงานถึงความขัดแย้งแต่อย่างใดแต่ก็ถือว่ายังเป็นประเด็นที่เราจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริงๆครับเรามาดูสถานะทองคำในช่วงบ่ายวันนี้กันดีกว่านะครับราคาทองคำมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปชนกับบริเวณแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสามจุดหกห้า หากทะลุแนวรับตรงนี้ลงมาได้นะครับแนวรับตัวถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าจุดสองห้า ครับกรณีถ้าเกิดว่ามีแรงหนุนนะครับจากปัจจัยเกี่ยวกับในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเข้ามาเนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะมาในช่วงของเวลาตลาดสหรัฐนะครับก็จะมาทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้โดยในส่วนของตัวแนวต้านด้านบนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดสี่สอง ขยับสูงขึ้นกว่าแนวต้านเมื่อวานที่เราให้ไว้นะครับที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งเป็นแนวที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยไปชนและมีการเด้งกลับลงมานะครับส่วนแนวต้านตัวถัดไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุด final สูงๆเลยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารแนวโน้มทั้งหมดในช่วงบ่ายวันนี้ครับสวัสดีครับ